สวัสดีจ้าทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเอ่อเสียงตอบรับกับโปรเดือนมีนาคมนี้นะคะ โอ้สั่งกันแบบถล่มทลายมากมาย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจ็บนิ้ว ทุบน้ำแข็งดันทุบเอานิ้วตัวเอง <laughs> ตลกอ่ะ เซรั่มนะคะ เจ เค เซรั่ม สูตรลับหน้าใสจากเกาหลีนะคะ รับประกันใครได้ใช้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เขาจะช่วยเสริมนะคะให้ เอ่อ ครีมไข่มุกบัวหิมะกับครีมขมิ้นไพรบัวหิมะของเราเนี่ย เหมือนกับ เอ่อ มีประสิทธิภาพดีมากขึ้นนะคะ เห็นผลไวขึ้นจากที่แบบ เอ่อ อาจจะต้องถ้าในเรื่องของสิวคนที่มีปัญหาสิวฝ้าเนี่ย อาจจะใช้ อาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอ่อ เห็นผลในชุดแรกเลยนะคะ ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าฝ้าจางลงไปแบบ เยอะมากชัดเจนอะ เออ แล้วก็สิ่งที่จะได้ก่อนเลยนะ คืนแรกเลยที่ทาเซรั่มตัวเนี้ยนะคะ คือตื่นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวคุณอะมันจะนุ่ม นุ่มฟู และรูขุมขนน่ะเล็กลง ผิวจะแบบเนียนละเอียดแบบเนี้ย อืม อันเนี้ยพอใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆอ่ะ ผิวก็จะยิ่งนุ่มยิ่งเด้ง แล้วก็พวกริ้วรอยตีนกาเนี่ยตามอย่างเงี้ย ก็จะจางลงด้วยนะคะ ริ้วรอยเล็กๆก็จะจางหายไป ส่วนริ้วรอยเล็กๆก็จะค่อยๆตื้นขึ้นนะ ยิ่งเราใช้ต่อติดต่อกันเป็นเวลานาน ริ้วรอยก็จะหายไป ถึงจะอายุ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ เอ่อ แม่พี่นุชอะจะเจ็ดสิบแล้วอะ หน้ายังแบบเด้งใสอยู่เลยอะ เออ แกก็ แกก็เอา เอา เอาครีม เอา เอาเซรั่มที่พี่นุชอะไปขายนะ เออ เออ แกเอาแต่ครีมไป ไม่ได้เอาเซรั่มไป แต่ว่าแกก็ใช้เซรั่มอยู่นะ เออเหมือนประมาณว่า คนคนแก่อยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอองบประมาณก็อาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กันแต่ครีมเพราะว่าครีมบัวหิมะของเราอ่ะมันของดีคุณภาพเกรด เอ อยู่แล้วไงใช่ไหม เขาก็มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อใช้กันได้เออแม่ก็แบบ ขายดีมากขายดีในในในวง เอ่อสวเนาะเออสวสวยสมวัยนี่ ฟังดูดีเนาะสวไม่ใช่สูงวัยนะสวยสมวัยค่ะ <laughs> ดูดิพอลงเซรั่มดูดิ ผิวฉ่ำเงามากอ่ะดูดิ อ่ะพี่นุชก็จะใช้เวลาสักสักพักหนึ่งเนี่ยนวดวนวนวนให้ให้เซรั่มมันซึมลงสู่ผิว และจุดไหนที่มีปัญหาพี่นุชก็จะชอบย้ำย้ำย้ำอย่างเงี้ยเออ ย้ำย้ำเน้นเน้นจุดเนี้ยพี่นุชจะมีกระบริเวณโหนกแก้มไง เห็นนะ จะเห็นจางๆไหลๆเมื่อก่อนชัดมากคือดำปีเลยอะเป็นกระดำปีดำแบบดำชัดเจนเลยอะเป็นสีดำเลยอะตอนนี้ก็คือเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแล้ว แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ผิวดูดิ ลงเซรั่มไปปุ๊บผิวฉ่ำผิวเงามากรับประกันเลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โปรวันนี้แบบหืม หลายหลายบ้านมากสดจัดส่งเพลินเลยอ่ะ อ่ะ พอเซรั่มซึมแล้วนะคะ ก็ตามด้วยไข่มุกบัวหิมะของเรา โปรนะเผื่อคนที่ยังไม่ได้เจอคลิปเอ่อคลิปเมื่อคืนนะ คือว่า พี่นุชยังไม่มีเวลาทำเป็นไอ้ ไม่ยังไม่มีเวลาทำภาพออกมาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทำงานประจำด้วยเนาะ แล้วก็ <laughs> ขายออนไลน์ด้วยทำธุรกิจหลายอย่างเออ ก็เลยยังไม่มีเวลาทำภาพนะคะโปรนะสำหรับโปรเซรั่มเดี๋ยวก่อนทาครีมก่อนเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเนี่ยดูดิ เมื่อกี้เราลงเซรั่มไปแล้วใช่ไหมพอเซรั่มซึมเนี่ยเนื้อครีมบัวหิมะของแท้เกรด เอ นะเนี่ยพอเราปาดปุ๊บ เห็นไหมเขาจะซึมลงสู่ผิวหมดเลยไม่เหลือค้างบนผิวเป็นคราบแป้งคราบขาวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยเขาจะออกแบบแน่นๆนวลๆนะคะแน่นๆนวลๆเลย เอ่อเนี่ยเห็นปะ แน่นๆนวลๆเลยก็คือว่า เอ่อใกล้ไปไม่โฟกัส จะไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เหลวเป็นเนื้อโลชั่น หรือไม่เหนียวแบบเป็นแป้งกวนเวลาทาแล้วแล้วไม่ไม่ลงผิวค้างอยู่บนผิวอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นนะแสดงว่าคุณเจอของแบบ เลียนแบบแน่นอนนะคะ ถ้าของแท้เกรด เอ เนี่ย ทาแล้วจะต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหม ซึมเข้าผิวหมดเลย อืม อ่ะ โปรนะคะ โปรแรกก็คือเป็นโปรอ่า สุดประหยัดนะ โปรเนี้ยคุ้ม จริงๆมันก็คุ้มทุกโปรเนาะ <laughs> เซรั่มนะคะ หนึ่งกล่อง สี่ร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีไปเลยนะคะ จะเป็นครีมไข่มุก ผสมบัวหิมะนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งกระปุกฟรีไปเลยนะคะ หรือจะเอาเป็น ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะก็ได้ หนึ่งกระปุกก็ฟรีเหมือนกันนะคะ หรือจะเอาเป็น กันแดดไข่มุกบัวหิมะก็ได้นะคะ ฟรีเหมือนกันค่ะ อืม และก็วันนี้ก็มีเหมือนกันสำหรับคนที่พี่นุชไม่เอาครีม เอาเป็นคู่สบู่ได้ไหม ได้เหมือนกันค่ะ จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ก็คือซื้อ เซรั่ม เจ เค เซรั่มในราคา กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งกล่อง เลือกแถมได้เลยว่า คุณจะ เอาอะไร นะคะ คุณจะเอาอะไรเป็นตัวแถม จะเอาไข่มุกบัวหิมะ ขมิ้นไพรบัวหิมะ กันแดดบัวหิมะ หรือจะเป็นสบู่ประกาย ประกายวันนี่ก็ได้นะคะ เลือกเอาได้เลยนะ โปรที่หนึ่งนะคะ อ่ะ พอครีมบัวหิมะซึมลงสู่ผิวแล้วก็ เปิดกระปุกใหม่ ทาดา <coughs> นี่ตามด้วยขมิ้นไพรผสมบัวหิมะของเรา ล็อตนี้ ล็อตนี้ที่ได้มาขมิ้นไพรจะสีแบบออกส้มมากเลย ล็อตก่อนจะสีนวลๆหน่อย ก็อย่างที่พี่นุชเคยอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือว่าขมิ้นไพรเนี่ยสีแต่ละล็อตเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน เพราะว่า มันเป็นสีขมิ้นธรรมชาติจริงๆ เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ก็คือขมิ้นเนี่ยแล้วแต่ว่าเราได้วัตถุดิบมาเป็นสีอะไร อย่างที่บอกว่าขมิ้นตามธรรมชาติเนี่ยแต่ละแง่งสีก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับพี่นุชนะ ถ้าล็อตไหนเป็นสีเข้มๆแบบเนี้ย พี่นุชรู้สึกว่า เออ ทาแล้วมัน มัน ทาแล้วรู้สึกว่าหน้ามันขาวกว่าสีอ่อน ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ทั้งๆที่ก็คือมันก็สูตรเดียวกันอะ <laughs> สูตรเดียวกัน ส่วนผสมเดียวกัน เรียบร้อย ก็ถ้าเกิดว่าขมิ้นมันเหลืองแล้วพี่นุชก็จะไม่ได้แบบพอกเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ โปรนะคะ โปรที่ที่สองนะคะ ก็คือ เซรั่ม สามขวดนะคะ สามขวด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอ่อ รับฟรีไปเลยเซรั่มอีกหนึ่งขวด เท่ากับว่าซื้อสามแถมหนึ่งนะคะ ซื้อสามแถมหนึ่งคุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่อาจจะเดือนที่แล้วซื้อซื้อโปรครีมของพี่นุชไปแล้ว ไม่อยากได้ครีมแล้ว ก็แนะนำให้ซื้อโปรนี้ได้นะคะ ซื้อสามขวดนะคะ ซื้อเซรั่มสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องนะคะนี่ โปรสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ เหมือนเดิม หมดเขตแค่ สิ้นเดือนมีนานี้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว อยากให้รีบเอาไปใช้กัน เซรั่มมันดีจริงๆ เซรั่มใช้แล้วผิวเงาผิวฉ่ำจริงๆค่ะ ฝากกดแชร์ เอ่อ หรือกดติดตามกดจับตะไคร้ให้พี่นุชด้วยนะ สวัสดีค่ะ